เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
เรื่องนี้โรงเรียนไม่ได้สอน ไขข้อสงสัย ทำไมไม่ควรใส่น้ำอัดลมในแก้วเก็บอุณหภูมิใครใช้อยู่เช็คด่วน แก้วเก็บอุณหภูมิมีไอเทมยอดฮิตที่หลายคนพกติดตัวเสมอ ไม่ว่าจะไปทำงาน อยู่บ้าน ไปเที่ยว ต่างก็ต้องพกไปเพื่อจิบน้ำเย็นคลายร้อน แต่รู้หรือไม่ เครื่องดื่มบางชนิดไม่สามารถนำมาใส่ลงในแก้วเก็บอุณหภูมิได้ เพราะหากใช้งานอย่างไม่ถูกต้องอาจสร้างความเสียหายทั้งขวด และสุขภาพของผู้บริโภคได้วันนี้ คอลัมน์เรื่องนี้โรงเรียนไม่ได้สอนจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันค่ะว่าเครื่องดื่มชนิดไหนบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง และแก้วรูปแบบไหนที่ใช้ได้ปลอดภัยหายห่วง เลี่ยงได้เลี่ยง ห้าเครื่องดื่มที่ไม่ควรใส่ในแก้วเก็บอุณหภูมิ หนึ่ง น้ำอัดลมโซดาน้ำผลไม้สำหรับเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น น้ำอัดลม โซดา น้ำผลไม้ หรือเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรดอื่นๆ ไม่แนะนำให้ใส่แก้วเก็บอุณหภูมิ เนื่องจากกรดในเครื่องดื่มสามารถกัดกร่อนสแตนเลส ทำให้เยื่อบุภายในเสียหาย และปล่อยโลหะหนักออกมา ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ รวมถึงหากมีการสัมผัสกับกรดเป็นเวลานานยังอาจลดประสิทธิภาพของแก้วเก็บอุณหภูมิได้อีกด้วย สอง นมวัวนมถั่วเหลืองเวย์โปรตีนต่อมาคือเครื่องดื่มที่มีโปรตีน เช่น นมวัว นมถั่วเหลือง และเวย์โปรตีน แม้ว่าเครื่องดื่มเหล่านี้จะไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนก็จริง แต่ถ้าจะใส่ในแก้วเก็บอุณหภูมิ ควรดื่มให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่ควรทิ้งไว้เป็นเวลานาน เพราะโครงสร้างของโปรตีนจะถูกทำลาย ทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลง และอาจทำให้แบคทีเรียสามารถเติบโตได้ส่งผลให้แก้วบูดซึ่งเป็นกลิ่นที่ลางออก หรือกำจัดออกไปได้ยาก ดังนั้นหากใช้งานจริง แนะนำให้เป็นกระบอกพลาสติกน่าจะดีมากกว่า สาม ชา โดยเฉพาะชาที่เข้มข้นโดยทั่วไปใบชาจะประกอบด้วยกรดแทนนิก ทีโอฟิลิน และสารประกอบอื่นๆ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงเมื่อสัมผัสกับอุณหภูมิสูงในระยะนาน นอกจากกลิ่นของชาจะเปลี่ยนแล้ว รสชาติก็อาจขมได้ด้วย ทั้งนี้ หากทิ้งชาไว้ในแก้วเก็บอุณหภูมินานเกินไปยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และอาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง และอาหารไม่ย่อย เนื่องจากมีกรดแทนนิกเพิ่มขึ้นรวมถึงยิ่งทิ้งไว้นานคราบก็ยิ่งกำจัดออกยากทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ สี่ ยาสมุนไพรยาจีนเครื่องดื่มประเภทนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้สูงอายุหลายๆท่าน ที่ส่วนใหญ่มักจะชงแล้วเก็บในกระบอก หรือแก้วเก็บอุณหภูมิ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องชงซ้ำบ่อยๆ ซึ่งยาสมุนไพร หรือยาจีนมีโครงสร้างของยาที่ซับซ้อนมีทั้งสารที่เป็นกรดและด่าง รวมทั้งอัลคาไลซึ่งสามารถละลาย และทำปฏิกิริยากับโลหะได้ ทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง และยังก่อให้เกิดสารที่เป็นอันตรายอีกด้วยดังนั้น หากใช้งานจริงแนะนำให้เป็นขวดแก้ว หรือเซรามิก เพื่อถนอมสรรพคุณของยา ห้า น้ำเกลือแม้ว่าน้ำเกลือจะไม่ค่อยมีใครนำมาใส่ในแก้วเก็บอุณหภูมิมากเท่าไหร่ แต่พวกเครื่องดื่มที่มีการผสมเกลือเยอะ มายมเกลือที่ผสมในนั้นสามารถกัดกร่อนภายในแก้วเก็บอุณหภูมิได้หากปล่อยทิ้งไว้นาน ในขณะที่แก้วเก็บอุณหภูมิมักมีสารปกป้องชั้นโลหะภายใน ซึ่งเมื่อสัมผัสกับน้ำเกลือเป็นเวลานานๆสามารถปล่อยโลหะหนักออกจากชั้นสแตนเลส ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ โลหะหนักที่พบในแก้วสแตนเลส ร่างกายอาจจะได้รับเข้ามาทีละน้อย แต่หากการสะสมของโลหะหนักมีมากขึ้นเรื่อยๆจะส่งผลต่อการทำงานของเซลล์และอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ หลอดเลือด สมอง ตับ ไต และต่อมไร้ท่อ เป็นต้น ซึ่งพิษของโลหะหนักมีได้ทั้งพิษแบบเฉียบพลัน หรือเป็นพิษแบบเรื้อรัง แก้วเก็บอุณหภูมิที่ไม่ได้มาตรฐานจะมีสารตกค้างที่ปนเปื้อนเข้าไปน้ำดื่ม ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลหิตจาง และโรคเยื่อหุ้มสมองเสื่อม รวมไปถึงสาร บี พี เอ บิสเฟนอล เอ ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งอีกด้วย ประเภทของแก้วเก็บอุณหภูมิ ใช้เกรดไหนปลอดภัยที่สุดโดยส่วนใหญ่แล้วแก้วเก็บอุณหภูมิที่วางขายตามท้องตลาดมักจะทำมาจากสแตนเลส ซึ่งเวลาดูความทนทานของแก้วแต่ละยี่ห้อให้สังเกตที่รหัส Steel สเตนเลสที่เอาไว้บอกและจำแนกเกรดของวัสดุสแตนเลสที่นำมาใช้ทำแก้วเก็บอุณหภูมิซึ่งเป็นโลหะผสมที่ทนต่อการกัดกร่อน โดยมีส่วนประกอบหลักคือเหล็ก iron ผสมกับโครเมียม ครเมียม และองค์ประกอบอื่นๆ เช่น นิกเกิล นิกเกิล หรือโมลิบดีนัม มาลีบเดนัมเพื่อเพิ่มคุณสมบัติพิเศษของวัสดุ เช่น ความแข็งแรง การทนต่อสนิม และการใช้งานในสภาวะที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่เราจะพบแก้วเก็บอุณหภูมิวางขายอยู่ สาม เกรด ได้แก่ ซัสสองร้อยเอ็ด ซัสสามร้อยสี่ และซัสสามร้อยสิบหก โดยเราสามารถสังเกตรหัสเหล่านี้ได้ที่ก้นแก้ว ซึ่งแต่ละเกรดจะมีความทนทานต่างกัน ดังนี้ เกรดซัสสองร้อยเอ็ด ซัสสองร้อยเอ็ด มีความแข็งแรงสูง และทนต่อการกระแทก ทนต่อการเกิดสนิมในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความชื้น หรือสารกัดกร่อนรุนแรง และราคาประหยัดกว่ารุ่นอื่น แต่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนต่ำกว่าซัสสามร้อยสี่ และสามร้อยสิบหก โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้น หรือเกลือ รวมถึงมีแนวโน้มเป็นสนิมในสภาพแวดล้อมที่มีกรด หรือด่างสูงเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีงบประมาณจำกัด เช่น แก้วเก็บอุณหภูมิราคาประหยัด ช้อนส้อม หรืออุปกรณ์ตกแต่งที่ไม่ต้องการความทนทานสูง เกรดซัสสามร้อยสี่ ซัสสามร้อยสี่ทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดีในสภาพแวดล้อมทั่วไป เช่น อากาศชื้น น้ำเปล่า หรืออาหารที่ไม่มีความเป็นกรดสูงมีความสมดุลในด้านความแข็งแรง ทนต่อสนิม และความยืดหยุ่น ที่สำคัญปลอดภัยสำหรับการใช้งานที่สัมผัสกับอาหาร และเครื่องดื่มทั้งนี้ ซัสสามร้อยสี่จะไม่เหมาะสำหรับสภาพแวดล้อมที่มีเกลือ หรือกรดในปริมาณมาก เช่น น้ำทะเล และราคาสูงกว่า ซัสสองร้อยเอ็ด เหมาะสำหรับใช้ในแก้วเก็บอุณหภูมิระดับพรีเมียม อุปกรณ์ครัว เครื่องครัวสเตนเลสสตีล และเครื่องใช้ในบ้านทั่วไป เกรดซัสสามร้อยสิบหก ซัสสามร้อยสิบหก ถือว่าเป็นเกรดที่มีความสามารถสูงสุดในการทนต่อการกัดกร่อน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมี กรด เกลือ หรือความชื้นสูง เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีการกัดกร่อนรุนแรง เช่น น้ำทะเล หรือสารเคมีอุตสาหกรรม และมีความคงทน และปลอดภัยต่อสุขภาพในการใช้งานที่สัมผัสกับอาหาร และเครื่องดื่ม แต่ก็เป็นเกรดที่มีราคาสูงที่สุดใน สาม ประเภทเหมาะสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมอาหาร และยา อุปกรณ์การแพทย์ หรือแก้วเก็บอุณหภูมิที่มีคุณภาพสูง วิธีดูแลรักษา และทำความสะอาดแก้วเก็บอุณหภูมิอย่าล้างแค่น้ำเปล่า ต้องใช้น้ำยาล้างจานด้วย บางคนละเลยการทำความสะอาด แค่เทน้ำเก่าทิ้งแล้วก็ใส่น้ำใหม่ลงไปโดยที่ไม่ได้ทำความสะอาด และถึงแม้จะทำความสะอาดก็อาจจะล้างแค่น้ำเปล่า ซึ่งการทำแบบนี้อาจเกิดเชื้อโรคสะสมได้ ดังนั้นแนะนำให้ใช้น้ำยาล้างจานในการล้างทำความสะอาดแก้วแล้วนำไปผึ่งให้แห้ง ห้ามละเลยฝาแก้วเด็ดขาดหลายคนล้างเฉพาะตัวแก้วแต่ละเลยฝาแก้วไป ซึ่งฝาแก้วเองก็เป็นอีกจุดที่สะสมเชื้อโรคโดยเฉพาะบริเวณขอบยางฝาแก้วที่ทำความสะอาดได้ยาก หลายคนมักจะละเลยไม่ล้าง และที่สำคัญบริเวณฝาแก้วนี้เป็นบริเวณที่เรานำปากไปจ่อ ดังนั้นเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายมาก จุดนี้จึงเป็นจุดที่เราควรจะทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเช่นกัน ล้างเสร็จแล้วพยายามทำให้แห้งเสมอหลายคนเรียกว่าแทบจะใช้แก้วตลอดเวลา หลังจากที่ใส่เครื่องดื่มชนิดหนึ่ง พอล้างแล้วเราก็จะใส่เครื่องดื่มอีกชนิดทันที แต่ก็มีบางครั้งที่ต้องล้างทำความสะอาดแล้วเก็บแก้วนั้น ถึงแม้บางครั้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ลืมขั้นตอนสำคัญคือการตากให้แห้งไป ดังนั้น หลังทำความสะอาดเสร็จควรคว่ำแก้วไว้บนตู้ที่มีอากาศถ่ายเทข้างใต้ เพื่อให้แก้วแห้งสนิทไม่มีกลิ่นอับ ซึ่งจะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคไปได้ ไม่ควรใช้งานนานเกินไป เปลี่ยนแก้วบ้าง ของทุกอย่างมีอายุการใช้งานของมัน แม้แต่แก้วเก็บความอุณหภูมิก็เช่นกัน หากแก้วยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ไม่เป็นสนิม ก็ยังสามารถใช้ต่อได้ แต่ถ้าหากเก่ามากแล้ว มีรอยสนิม หรือคราบฝังลึกต่างๆ แนะนำว่าให้เปลี่ยนทันทีอย่ารู้สึกเสียดาย เพราะหากเราทนใช้ต่อบางทีสาร หรือเชื้อโรคต่างๆ ที่เกาะอยู่บริเวณขอบแก้ว หรือภายในแก้วอาจเข้าสู่ร่างกาย ส่งผลเสียต่อสุขภาพเราได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครที่กำลังจะเข้าวงการแก้วเก็บอุณหภูมิก็อย่าลืมเลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพ หรือเลือกใช้แก้วที่ทำมาจากซัสสามร้อยสี่หรือสแตนเลสแบบ food grade มีสัญลักษณ์ ไอ เอส โอ รองรับกัน ที่สำคัญมันทำความสะอาดตามหมดฤทธิ์ที่แนะนำไป เพื่อการใช้งานที่ยาวนาน และปลอดภัยต่อร่างกายกันด้วยนะคะ ชาร์ปแก้วเก็บ ชาร์ปแก้วเก็บชาร์ปน้ำอัดลมชาร์ปน้ำอัดลมชาร์ปสด ชาร์ปสดชาร์ปกรดชาร์ปกรดชาร์ปโปรตีนชาร์ปโปรตีน